อันนี้พี่อะไร พี่ด่างสี พี่ด่างสี พี่หมีมานี่แล้ว แง่หิวกันแล้วสิ พี่ fahsai เอาอาหารให้แล้วนี่คะ หิวอะไรอีกคะ พี่เสือน้อย อันนี้พี่หมี พี่หมี พี่หมีจ้า ไหนล่ะ พี่หมีหิวเหรอลูก พี่หมีเล่นละ พี่หมีเล่นละ น่ะเลียตัวให้ลูกอยู่ เล่นไหม เล่นไหม พี่ด่างสีเล่น อ้ำ อ้ำ พี่หมีเล่นละ พี่หมี พี่หมีเล่นละ พี่หมีตะปบละ อ๋อ โอ้ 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 พี่ด่าง พี่ด่าง อะไรพี่ด่าง โอ้ยไม่ได้ อันนี้พี่หมี พี่หมี พี่หมี แหม งับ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  แมวลายสลิด งับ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  งับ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  เล่นไปแล้วก็มองกล้องไปเหรอลูก มองว่าอันนี้อะไรกินได้ไหมเหรอ ฮะ มองกล้องดู อันนี้พี่ด่างสีนอนเล่นนะ ว่าไงพี่ด่าง ว่องชนะอากาศดีวันนี้ ฮะ หนูขากระตุกด้วย เอาพี่ด่าง พี่หมีกับพี่ด่างชอบเล่น แต่พี่เสือนี่จะเป็นแบบไม่เล่นนะ เอาอันนี้มาล่อก็ไม่เล่น นี่พี่เสือเนี่ย พี่เสือไม่ค่อยชอบเล่นนะ จริงๆ เล่นไม่เป็น ใช่ไหมคะพี่เสือ ใช่ไหมคะพี่เสือ พี่เสือไม่เล่นนะคะ พี่เสือไม่เล่นหรอกค่ะ งำเงียบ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  เงียบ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  เงียบเงียบ โอ้โห ไม่ปล่อยเลยเหรอลูก ไม่ปล่อยเลยเหรอ เออ ไม่ปล่อยเลยนะคะ ไม่ปล่อยเลยเลย